นะครับ ส่งงานไล่เฟืองท้าย เดิมๆ มันจะยาวขึ้นทุกอย่างเลยใช่ครับ
มันจะยาวขึ้น
ก็ไม่ต้องเค้นคันเร่งเยอะพี่ มันแตะมันมา
เอาแต่มันมา
ใช่ ปกตินี่ก็จะเร่งขึ้นนะ
ใช่ครับส่วนมากผมจะช่วงขึ้นเขาอ่ะมัน
<laughs> อ๋อ
จะเค้นเยอะหน่อยหน่อย
ครับ
แต่ว่าเวลาออกแบบไฟแดงเงี้ยติดไฟแดงแล้วออกตัวเงี้ยมันจะอืดหน่อย
ครับ ก็อย่าเลี้ยวสวนไอ้เลี้ยวซ้ายนะ
เลี้ยวซ้าย
ครับ เดี๋ยวลองกันยาวๆเลย <laughs> มันเพี้ยวกว่าเดิมไหมล่ะพี่
อืม
เบากว่าเดิมไหม
มันจะ ผมต้องลอง
ครับลองดู ปลายมันจะไหลไหลลึกเลยครับ
จะไหล
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องแกะ
เกียร์ห้า
แต่คันเร่งเยอะ
เหมือนมันลากได้ยาวขึ้น
ใช่ครับ
เกียร์ห้า แล้วอย่างช่วงขึ้นเขามันต้องเค้นเยอะไหมครับ
ไม่ต้องเค้นเยอะ มันแค่ถอนเกียร์ สองเกียร์ครับก็ไปต่อได้
ให้กลับเลยนะครับ
ใช่ครับ
กลับทางวัดดีกว่า
<laughs> โอเคนะพี่เนาะ
โอเคครับ
ครับ